สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่เมือง Agropoli มีคนเคยสงสัยใช่ไหมว่า ส้มที่มันอยู่ตามริมถนนเนี่ยเต็มไปหมดอย่างเงี้ย ทำไมฝรั่งเขาไม่เก็บกินนะคะ เหตุผลก็คือ มันเปรี้ยวมากแล้วก็เต็มไปด้วยเมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าเก็บได้ไหมนะคะ ไม่มีตำรวจจับนะคะ เพียงแต่ว่าเก็บไปมันก็กินไม่ได้นั่นเองค่ะ ก็เลยไม่มีใครสนใจมันนะคะ เมืองนี้สวยมากเลยนะคะ ถนนจะมุ่งตรงไปข้ามสะพานแล้วก็ไปยังเมืองเก่า ซึ่ง อย่างที่เห็นค่ะ อยู่บนเขาอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปกับสไมลี่ต้องไปปีนค่ะ ส้มส้มส้ม ส้มเยอะแยะไปหมดเลย ไปต้นนี้ เห็นแล้วแบบจะได้แบบ กรี๊ดแตกกันไปเลย เป็นไงล่ะ มันเยอะแยะซะเหลือเกิน นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าอยากจะลองเก็บดูก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่า <laughs> มันไม่อร่อยเลยก็แค่นั้นแหละนะ ปล่อยมันไว้สวยๆบนต้นนี่แหละ ที่ชอบของฝากค่ะ แนะนำนะร้านนี้ อาร์ติสเขาทำเองนะคะ ลี่จะไม่ถ่ายใกล้ๆ เพื่อเป็นการป้องกันการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบและ ปัญหาลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูชื่อร้านนะ นี่ดอกวิสทีเรียเริ่มบานแล้ว ถ้ามันบานเต็มก็ นี่นะคะ ทั้งสะพานเลยค่ะ นะ ดูดิ เพียบเลย มันเป็นแม่น้ำที่ไหลออกทะเลล่ะ เพียงแต่ว่ามันมาออกที่จุดที่เป็นเมือง เพลินค่ะทุกท่านคะ เรามาถึงกลางเมืองแล้ว ซึ่งจะรู้ได้ยังไง มันจะเป็นถนนคนเดินค่ะ หมายก็ทุกท่านดิฉันเห็นกระไดอยู่ข้างหน้าตรงนู้น กลัวเลยนึกว่าจะต้องเดินขึ้น โชคดีที่พักอยู่ก่อนถึงบันไดค่ะ เมืองนี้มีร้านค้าน่ารักเยอะมากเลย โดยเฉพาะร้านหนังสือค่ะ แล้วมันก็เป็นร้านหนังสือแบบ เหมือนในหนังอะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะ ว่ามันมีหนังสืออะไรบ้าง แล้วก็ติดราคาไว้ค่อนข้างชัดเจนด้วย ระวังรถตกน้ำ แต่เราไม่มีรถไม่เป็นไร เราก็ต้องระวังอยู่ดี น้ำใสอีกแล้ว และที่สำคัญ อย่านะ นี่เห็นกระไดแวบแป๊บ เดี๋ยวเราจะไปเดินลงทางนั้นกัน เราเจอสิ่งมีชีวิตแล้วค่ะ ปรากฏว่าเป็นหอยจำนวนมาก ส่วนในน้ำนั้นก็ หอยเม่นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดำน้ำบกกันนะ มันมีปลาอยู่จริงๆนะ ดูแย่งขนมปังกันใหญ่เลยตุบตับตุบตับ แต่พอมันขึ้นมาใกล้ๆฝั่งมันก็ไม่ยอมตามมากินเลยสงสัยจะกลัวคน กรรมการปีนกระไดของดิฉันเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ นี่ขนาดกองขยะข้างทางนะ ยังมีดอกไม้สวยเลย ทางที่ขึ้น ก็นับว่ายังไม่เยอะ แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอีกเท่าไหร่ข้างหน้า มีของแปลกใหม่นั่นก็คือนั่งร้านคนอยู่ไทยใช่ไหมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะนั่งร้านที่เมืองนอกเนี่ย มันจะปลอดภัยไหม มันสร้างด้วยอะไรนะคะ มันเป็นข้อต่อเหล็ก ที่เขาทำ ล็อกเอามาพอดี แล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีที่รองรับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกได้ว่า ปลอดภัยพอสมควรนะคะ แต่ว่าเนี่ยตะข่ายพวกนี้คงไม่กันฝุ่นผงนะ เขามีจุดถ่ายรูปแต่งงานใช่ไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะสวยตอนเช้านะคะ ส่วนของเราก็ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวหันให้ไปดูนิดหนึ่ง นั่นคือกระไดที่ต่อมาจาก center นะคะ แล้วก็เดินตรงอย่างเดียวขึ้นไปเลย จะถึงประตูเก่าของเมืองแล้ว เจอทางลงแล้วไม่ต้องปีนหน้าผาเองแล้วมีบันได ทางก็ดูสวยเป็นธรรมชาติดีนะ เดินทางลาดอย่างเงี้ยนะคะ เจ็บหัวเข่ามากๆเลย ชาวบ้านเขาไม่มากันใช่ไหมที่แบบนี้ หรือยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะมากัน <laughs> รอบนี้ลี่ก็พยายามซ่อนตัวอย่างดีเลยนะ ไม่ให้ใครเห็นว่าเรามาทางนี้ จะได้ไม่มีคนไง พอไม่มีคนมันก็ปลอดภัยใช่ไหม แต่ได้ยินเสียงคนข้างหน้าแล้ว ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ ค่อนข้างจะสะดวกนะ จะถึงขั้นสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวลี่อาจจะต้องถอดรองเท้าแล้ว เพราะว่ารองเท้านี้มันจะทำให้เดินไม่สะดวกนะคะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วบันไดเล็กๆที่ซ่อนอยู่ตรงซอกหน้าผา มันก็มากับรองเท้าที่ถอดเอาไว้ข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็ใส่มาแต่ถุงเท้าอย่างเดียว มาถึงปราสาทกันแล้วนะ นี่ให้ดู รูปทรงปราสาททั้งหมดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือสะพานเข้านั่นเอง เป็นเรื่องปกติของปราสาทในยุคกลางที่มันจะต้องมีทางเข้า ทางเดียวนะคะ เพื่อจะได้ ป้องกันข้าศึกให้ได้ดีที่สุดค่ะ เขาบอกปลอดภัยดีเราเข้าไปดูกัน ทีนี้นะคะ เมื่อเราข้ามมาเราก็จะสงสัยว่าทำไมสะพานมันเป็นไม้ใช่ไหมคะ ในยุคโบราณนั้นน่ะสะพานเขาจะทำไว้ให้ขาดแบบนี้แหละค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ยกสะพานขึ้นลงนะคะ เวลาข้าศึกมาก็ยกขึ้นซะนะคะ โอ้ ข้างในก็มี สิ่งก่อสร้างยังโอเคอยู่เลย ไปชมวิดีโอกันแรกนะคะ ได้ยินเสียงวิดีโอแล้ว รูเล็กๆนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ก็คือเอาไว้ให้ทหารฝ่ายของปราสาทเนี่ย นอนยิงสู้รบกับข้าศึกที่จะเข้ามาทางกำแพงนั่นเอง ตรงนี้ก็มีอันหนึ่ง
All'interno di una piccola necropoli che fa pensare all'esistenza di una fattoria.
มีทางขึ้นด้วยเดี๋ยวเรามาขึ้นกันนะคะลงไปดูข้างล่างก่อน แหมพอดีเลยกำลังมีวิดีโอฉายเลย
Nell'Evo romano, il territorio di Agropoli resta un'area di espansione agricola rispetto alla pianura pestana. Allo
ดิฉันเข้ามา เด็กนักเรียนก็มากันอีกกลุ่มเบิ่มเลยค่ะ ดีนะที่เรามาแย่งชมวิวได้ก่อน นี่คือหอคอยอีกด้านหนึ่งของปราสาท เอ๊ะ ที่พักลี่อยู่ตรงไหนเนาะ นี่ค่ะ คุณครูกำลัง ให้ข้อมูลเด็กอยู่พอดีเลยเชียว ไปค่ะ เราไปดูต่อก่อนที่จะเต็มไปด้วยคนนะคะ นี่คือส่วนของตึกที่ยังมีมากกว่า2ชั้นนะคะ เปิดให้ขึ้นด้วยไป นี่คือชื่อเต็มๆของปราสาทนะคะ อาราโกเนส เช่นกัน ชาวบ้านหรือบอกตามตรงว่าก็คือเชื้อสายของคนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีคือนอร์มันโน นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คืออาราโกเนเซ่นี่แหละ ไดโนเสาร์ของลี่ไปไหนซะแล้ว อ้าว ขึ้นมาจนถึงข้างบนปรากฏว่า ประตูปิดไม่ให้เข้า ถ้าใครมีโอกาสมาแล้วเขาเปิดให้เข้าไปชมได้นะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ หลุดเข้ามาในส่วนของห้องน้ำ เหมือนเป็นแกลเลอรี่เล็กๆเลย <laughs> เจ้าจริงๆก็จะมีรูปนะคะของศิลปินอิตาลีดังๆนะคะ แน่นอนทุกคนรู้จัก โรมิโอกับจูเลียต และที่นี่นะคะ เอเทอร์ตาที่ฝรั่งเศส อ้าว เฮ้ย มีฟันโกะด้วยทุกคน รูปนี้นะคะ เป็นรูปของฟันโกะ แล้วก็ รูปดังของ ศิลปินอีกท่านหนึ่งก็คือโกแกง นี่ก็ฟันโกะนะคะทุกคน ก็ เหมือนกับมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เล็กๆเลย ลีโอนาร์โด ดาวินชีและแม่นางโมนาลิซา นี่ก็อีกรูปหนึ่งของโกแกงนะคะ ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมลี่ถึงรู้จัก เพราะว่าแฟนคนแรกของลี่เขาเป็น artist ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเลยจะได้เรียนรู้จักภาพวาดของนักวาดหลายๆคนค่ะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แอบมาดูอีกด้านหนึ่งของเมือง เด็กๆไปก่อนนะ มาดูบลอสซัมแบบ ดอกเล็กสีขาวนะคะ พวกนี้ถ้าโตขึ้นมาก็จะเป็นแอปเปิลแต่งหรือว่าแอปเปิลที่ลูกเล็กๆแดงๆแข็งๆสวยๆนั่นเองค่ะ รู้ได้ยังไงว่าพวกนี้มันจะออกมาเป็นต้นอะไรลี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่บ้านปลูกเองนะคะ ก็ช่วยบอกกันด้วยนะ นี่นะคะคือ ต้นอัลมอนด์ค่ะ อันนี้ชัวร์เพราะว่าลี่รู้จักใบของมันดี มันจะเป็นแบบนี้เลยจะสีเขียวอ่อนหน่อย แล้วก็ค่อนข้างจะมันนะคะ อยากจะพิสูจน์ว่ามันคือแอลมอนด์เดี๋ยวเราต้องหาเมล็ดของปีที่แล้วค่ะ มันจะติดอยู่ตามต้นนั่นไงเจอแล้ว นะคะแอลมอนด์ป่ามันก็จะลูกประมาณนี้นะคะ แล้วในนั้นพอกระเทาะออกมานะคะ ก็จะเป็น รูปทรงเหมือนกับหัวใจที่เรารู้จักลูกนี้ดีกว่า นั่นล่ะค่ะ เมล็ดอัลมอนด์อยู่ในนั้น ไปเดินลอดใต้สะพานแล้วก็เดี๋ยวจะกลับลงไปข้างล่างแล้วนะคะ